เป็นวันที่สามก็เดินสิงหาคมใช่ไมั้ยที่สามนะวันนี้ขอพูดเรื่องอภัอยทาน <c oughs> คำว่าอภัยทานนี่เป็นกฎสำคัญของพระโสดาบันกัสกิทาคามีอมพอรู้ถึงอภัยทานต้องเกิดน้ำลาเอื้องวันนี้คนนั้นด่ากูนวเนี่ยใ่ไหม น,นึกว่าเขาด่าเราแล้วเราให้อภัยเชี่างมันอะด่าไม่เจ็บปวดจะให้อภัยทานคำว่าอพยทานมาจากการให้ท่าให้อภัยเขาเป็นทานทานตัวนี้เป็นทานสูงสุดในพุทธศาสนาอภัยทานจะทรงได้จริงๆต่อเมื่อเป็นพระอริยเจ้า,า,จาครึ่งหนึ่งเขาอนาคามีมีไหมเสียครึ่งหนึ่ง อนาคามีนี่มีคุณธรรมสองอย่างพน้นจากโสดาสีทาคาไปแล้วนะที่มีตัดกรรมาฉันท่ากับปฏิฆะการมฉันท่าคือมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพรากลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศการอารมณ์ปฏิฆะคืออารมณ์ไม่พอใจอนนาคามีไม่มีสองตัวนี้ กา,ารอารมณ์ก็ไม่มีความไม่พอใจก็ไม่มีทุกอย่างเป็นอภัยทานหมดใครจะด่าก็ไม่ว่าอะไรเขาจะว่างไม่ว่าอะไรตามใจชอบถ้าเขาดา่านึกวาด่าตัวเองเขาดา่าทั้นี้เมื่อเราไม่รับเขาก็ด่าตัวเองถ้ายิ่งดา่าไกลๆเรายังชอบเราไม่ได้ยินเขาด่าตัวเองไม่ได้ยินเองอันนีการฏิบัติกรรมฐานญาิโยงบริษัทว่าเบื้องต้นเงินก่อน เบื้องต้นจริงๆที่แนะนำนบรรดาญาโยมบริษัททุกคน <c oughs> ใช้อนาปานุสติเยออาจารย์ใหญ่อาจารย์ขวัญวัมจริงๆแล้วตามที่พ่อปเคยสอนก็ดีพระพุทธเจ้าส,สอนก็ตามท่านจะใช้วิปัสสนาญาณก่อนวิปัสสนาญาณอย่างอ่อนนี่ใช้ก่อนนั่นคือนิจจัง ความไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกอนัตตาสลายตัว <c oughs> คําว่านิจังหมายถึงว่าทุกคนคนก็ดีใส่ก็ดีในโลกนี้ทั้งหมดวัตถุถ่ายก็ตามทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการเปลี่ยนแปลงทุดสมเรื่อย,ยไปในระหว่างกลางได้มีการสลายตัวเป็นทนี่สุดคนก็ตายใส่ก็ตายวัตถุก็พัง <c oughs> ไม่มีอะไรเหลือใน,นเมื่อทุกอย่างมันไม่เที่ยงอย่างนี้เรามีความเข้าใจผิดคิดว่ามันเที่ยงที่เรามีร่างกายอยู่ร่างกายมีสภาพจะต้องตายเราก็ไม่คิดถึงความตายของร่างกายร่างกายจะต้องป่วยเราก็ไม่คิดถึงความป่วยของร่างกายร่างกายต้องแก่ทุกวันเราก็ไม่คิดถึงความแก่ของร่างกาย ในเมื่อความป่วยความแก่ความตายจะเข้ามาถึงเราก็มีปัวมีทุกข์อนัตตาในที่สุดเราจะดึงไว้เท่าไรก็ตามมันดึงไว้ไม่อยู่มันก็ต้องตาย <c oughs> วงความประกายเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นสัตว์ก็ดีไม่มีอะไรดีมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในกลางมีการสลายตัวตายในที่สุด ก็คิดว่าการเกิดนมนุศก็มันเมื่อในเมื่อมันไม่เที่ยงอย่างนี้เป็นทุกอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเราต้องการคือนิพพานหลังจากนั้นก็ทิ้งอารมณ์น้เสียห้เข้าไปจับลมหายใจเข้าออกให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกภาวนาว่ายังไงบ้างก็ตามใจชอบเพราะคำภาวนาไม่มีเยอะไม่ห้ามกัน แต่ว่าถ้าไม่ชินกับภาวนาอย่างอื่นใช้คำวนาว่าพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธแต่ว่าการรู้ลมให้ใจเขาออกก็ดีคำบรรนาก็ดีบางทีท่านจะนึกว่าเราจะทำสักงสิบนาทีหรือห้านาทีหรือยี่สินาทีก็าตามจงอยากคิดว่าคำบาวนากับลมให้ใจเขาออกมันจะทรงตัวตลอดเวลา สติสามารถจะคุมอยู่อันนี้ไม่จริงเขาจะพาวนานนไปได้บางทีบ้างสองนาทีบ้างอย่างเก่งกับสานาทีบ้างเดี๋ยวก็คิดอะไรมาแทนจิตเพลินไปเรื่องอื่นไปอันนี้เป็นของธรรมดาพอเรารู้สึกตัวว่าจิตมันเรมเมิดตามกฎที่เราตั้งไว้ไม่คิดเรื่องอื่นเข้ามาแทนนั้นก็เริ่มต้นใหม่จากหันกลับมาจับลงให้ใจเข้าออกใหม่ให้ใจเข้านึก่าพุทธใ,ใจออกโทโทไปใหม่ ตอนนี้ถ้าเ,าเกิดอารมณ์มันเครียดจริงๆอยากฝืนให้เลิกเสียถ้าฝืนจะไม่ลงสิมบรศาสตรพระพุทธเจ้าไม่ต้องการการปฏิบัติต้องเว้นส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตะเป็นมันยโยกเครียดเกินไปถ้านั่งเครียดเกินไปนอยเครียดเกินไปแช่ลงเครียดเกินไปอย่างนี้ใช้ไม่ได้ไม่เป็นถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ใชทางมารุคาล จะไม่มีอากาศทรงแม้แต่ชานโลกี <c oughs> สองกรรมสุขนิการนิโยกกรรมะแปลความใคร่คืออยากได้เกินไปอยากจะได้ชาญนหนึ่งอยากจะได้ชาที่สองอยากจะได้ชาญในสามี่สี่ในห้าใี 8, แปดอะไรก็ตามเ้วยถ้ารมอยากมีในขณะภาวนาพิจารณาอย่างนั้นไม่มีโอกาสได้ผลต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาเพื่อความสุขคงจิตเป็นสําคัญ คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้ากำหนดรู้ลมหายใจออกเพื่อความสุขเป็นสำคัญไม่จิตจะเป็นสุขใช้ได้มันจะเป็นชั้นชั้นไหนช่างมันเราต้องการอย่างเดียวคือสมาธิคือจิตเป็นสุขจิตไม่นึกถึงเรื่องอื่นที่เราต้องการเวลานี้เราต้องการอะไรเวลานี้เราต้องการลมหายใจเข้าออกเราก็รู้ลมหายใจเข้าออกเวลานี้เราต้องการภาวนาเราก็รู้คำภาวนาแค่ <c oughs> ในี้ใช้ได้ แล้วต่อไปถ้าหวังมรรคผลถ้าใช้ภาวนาจนกระทั่งจิตคลายตัวหมายความว่ามันชักจะเริ่มดิ้นม,มันจะเริ่มเคลื่อนเราก็เลยภาวนาเสียไปใช้ลงคิดแทนคิดอยู่ในขอบเขตก่อนขอบเขตของการคิดก็คิดว่ามนุษย์สโลกนี่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ให้ใช้ปัญญาพิจารณาเองให้ ตามความเป็นจริงแล้วคนทุกคนมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขจริงที่เราคิดว่าสุขก็เป็นความเป็นการหลอกตัวเองเท่านั้นเองความจริงไม่มีสุขคนเรามีทุกประจําอย่างความหิวเป็นทุกข์ความหนาวเกินไปเป็นทุกข์ความร้อนเกินไปเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความรรถนาไม่ค่อยจะสมหวังเป็นทุกข์ความทัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้น วงความมาทุกข์มันมีตลอดเวลา <c oughs> ตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายเราไม่เคยคลายความหิวเราหิวทุกวันนี่มันาทุกข์ประจําใจในเมื่อมันสะดอก,ม,ม,กมันมาทุกข์เรามันทรงตัวอยู่ได้ไหมก็ต้องถามตัวเองตัวเองก็คงจะบอกว่าได้ว่าจะทรงได้ไม่นานเมื่อหมดการหมดสมัยร่างกายมันก็พัง ตอนนี้ในเมื่อร่างกายพังเราควรจะเกิดเป็นมนุษย์อีกไหมต้องถามตัวเองดูสิดินแดนอื่นที่ดีกว่ามนุษย์มีไหมถ้าเราเคารับพระพุทธเจ้าเราก็ต้องยอมรับว่ามีนั่นคือสวรรค์สวรรค์ดีกว่ามนุษย์มากสวรรค์ไม่มีความแก่ไม่สวรรค์ไม่มีความหิวกระหายสวรรค์ไม่ต้องอาบน้ําร่างกายไม่สปกปรกสวรรค์ มีสภาพอย่างไรเกิดวันไหนรูปร่างเท่าไรยู่อยู่เท่านั้นแต่เวลา <c oughs> แลวสวรรค์ไม่มีงานการอย่างพวกเราไม่มีการไม่มีเหนื่อยไม่มีการป่วยไข้ไม่สบายแต่ว่าสวรรค์เป็นสุขจริงก็อยู่ได้ไม่นานหมดบนวัสานาะบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่พมทธโลกก็เช่นเดียวกันดินแดนที่มีแต่ความสุขจริงๆก็คือนิพพาน นิพพานเท่านั้นที่มีแต่ความสุขก็ไม่ต้องขึ้นไปไหนเขาจะขอญออาโยเนี่ยถามพระอยู่นิพพานนานๆไม่เบื่อเลยครับอย่าถามมันนะเคยมีคนถามพอคนถามประเภทนี้ต้องส่งไปตักโกาลให้หมอแก้ให้นะไอ้ดินดินแดนใดมีความสุขไม่มีคํว่าเบื่อใช่ไหม <c oughs> กระรองความว่าการปฏิบัติกรรมฐานจริงๆอันดับแรก คืออนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนให้เห็นว่าโลกไม่เป็นอนิจจังไม่เที่ยงคําว่าโลกคือเราร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยงร่างกายของเราเป็นทุกข์ร่างกายเราไปนัตตาตายในที่สุดนั <c oughs> ่นเมื่อเรามีสภาพแบบนี้คนอื่นก็มีสภาพแบบนี้เชินเดียวกันหลังจากนั้นก็คุมสติสัมปชัญญะยึดพระพุทธเจ้าระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นอารมณ์ ยอมรับแล้ถือพระพุทธเจ้าประธรรมพระอวิสสงโดยหัดจุดภาวนาภาวนานี่คือการทรงสติสมัจญะนึกถึงรพระพุทธระพุทธเจ้าโดยเฉพาะคำพุทธโธเป็นพุทธานุสติให้ใจเข้าลงให้ใจเข้านี่เป็นต้นเหตุเป็นตัวต้นตัวสร้างสมาธิลมให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธนี่เบื้องต้นนะ แล้วหลังจากนั้นก็พยายามทรงศีลให้บริสุทธิ์การทรงศีลให้บริสุทธิ์วันนี้จะขอพูดเรื่องอภัยทานถ้าเรามีอภัยทานแล้วศีลบริสุทธิ์ทุกทุกททุกทขาบทอภัยคือการให้อภัยซึ่งกันและกันอย่างสัตว์ที่เราควรจะฆ่าได้เราก็ให้อภัยที่เราไม่ฆ่าของที่เราควรจะคโบยได้เราก็ไม่หยิบให้อภัยที่เราไม่หยิบมา คนที่เราควรจะทําการไริโภคใช้จานได้เราก็ให้ภัยเราไม่ทําคนที่ควรจะโกหกได้เราก็ให้ภัยเราไม่โกหกสุรามีไรก็ให้ภัยไม่ซื้อซะเจ็ดนะไม่ซื้อไม่เป็นไรจะโมลยกินแล้วกันนะแต่บอกไม่หลวงพ่อสั่งไม่ซื้อไม่เป็นไรตักตวงกินเองเราก็ไม่กินมันอภัยทานเนี่ยเป็นตัวต้นเป็นตัวสําคัญมาก อภัยทานอย่างอ่อนเป็นพระโสดาบันอ <c oughs> ย่างกลางเป็นพระสกิทาคามีอย่างสูงสุดเป็นตัณอานาคามีเทระหันตอนนี้ถ้าถามว่าปโสดาบันกับสกิทาคามีมีโกรธไหมจะต้องตอบเฉพาะพระโสดาบันก่อนเพราะว่าพระโสดาบันนี่มีทังสามขั้นพระโสดาบันอย่างอ่อนท่านเรียกว่าสตากขตุงอย่างนี้ความโกรธยังมี แต่ว่าโกรธไม่หนักแ้าโกรธไม่นานโกรธแล้วสักครู่หนึ่งก็จิตคลายตัวให้อภัยเขาไม่อยากจะโต้อตอบแปรพายารนถ้าประโสดาบันถ้าขั้นโกลัง,โกล,งโกละแข่งกลางแบบนี้เขาด่าวันนี้สามีสามวันรู้สึกเอ้ยวันนั้นมันด่ากูหรือว่าด่าวันนี้นะยังไม่รู้สึกเขาด่านะ ีอสามวันันั่งเงียบเงียบแต่โอ้วันกนซื้นี่มันด่ากูนี่ว่าไปแล้วช่างมันเถอะนะนี่ขั้นกลางถ้าเอกกับิชิะดาวเดือนว่าด่าเดือนนี้เดือนหน้ารู้สึกว่าเขาด่ายังไงไปชาติไหวไหมลูกถ้าทางที่ดีนะมันมาหนึ่งให้สามเลยนะให้กําไรไปไม่ตาบรมีก็เป็นนั้นว่าพระโสดาบันก็จะมีความโกรธ ถ้าความโกรธไม่เท่ากันสตาก์เขาตรงยังโกรธแรงอยู่นิดหนึ่ง <c oughs> นี่บนันทึกว่าคนที่เขาทํมาไม่ดีเป็นที่ไม่ถูกใจเราในความจริงเจตนาเสียก็อาจจะไม่มีแต่มันเป็นนิสัยนิสัยจากชาติเดิมนิสัยนี่มันตัดไม่ได้กิเลสตัดได้พระอราหาันเนี่ยกิเลสตัดได้นิสัยตัดไม่ได้อร,ราหารันได้ก็เทียนเดียวกันอย่าภาษาทีบุตรเนี่ย พระสารีบุตรท่นเคยไปลิงมาก่อนเวลาเจือลำน้ำหลองคลองหรือทานน้ำลำย่อมเพืจะเก้าข้ามพ้นถ้าไม่ข้ามถ้าไม่ลุยขัดฉเมนโดดเลยนั่นบรรดาพระสงฆ์ใหม่ๆสงสัยอักษาวกเบื้องขวานลิงขนาดนี้จะเลยไปถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกสารีบุตรเขาเคยไปลิงเขาเคยไปลิงมาก่อนถึงไม่ไปอหรก็ที่นิสัยเดิมไม่ได้ ไอคนที่ทําให้เราไม่ถูกใจคนใหญ่ๆชงพยายามให้อภัยแปอภัยทานเสียก็ถือว่ามันเป็นบุญแล้วเป็นบาปแลเป็นนิสัยของเขานิสัยแลสันดานไอสันดานในสันติมาสดบต่อมาสิบต่อทุกชาติจะขอนำพระสูตรมาไล่ฟังพระสูตรแก่เมื่อยมันแค่เริ่มเมื่อยนะใช่ไหมเดียวกันชาติเดีย พระสูตรก็มีเรื่องสมทั์คือเรื่องพระโลรุธายีพระในพุทธศาสนานี่มีพระยองค์คในสมัยพระพธเจา้า <c oughs> ที่ว่าโลรุธายีอง์เนี้ยจากเวลาจะพูดจากขาวเป็นดำดำเป็นขาวสร้างวิในัยให้เราใช้ในหลายสิบข้อแปลว่าไอ้สิ่งที่ไม่ควรนะพยายามทำเสมอเนะี่ยที่ชาวบ้านเขาว่าดีโลรุธ,ธายีว่าไม่ดี พระเจ้าว่าอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ทำลูรุายีทำแต่ว่าการสร้างวินัยก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าังไม่ทรงบัญญตัติแต่ไปทำกันแล้วถือว่าเป็นต้นบัญญัติเขาไม่กลับโทษ <c oughs> สร้างวินยัยพระปฏิบัติจังายสิบข้อลูรุทายีโลเลชื่อบอกแล้วโลเลนะท่านี้เวลาที่เขาไปสวดตามบ้านยังสวดมนต์ตามบ้านเนีย่ยเป็นงานมงคลอย่างงานแต่งงานเนี่ย เขาต้องสวดเจตำนานไม่เขาไม่ทํไม่ถึงต้องไม่ต้องถึงที่สองตํานานนะเอาเอาสวดมนต์ที่เป็นมงคลทุกอย่างสวดลหทายีขึ้นต้นก็กุศลาธรรมากุศลาธราาธรมา,าล่อสวดผีเขาเลยใช่ไหมพอ <c oughs> ถึงเวลาสวดผีขึ้นเชียนโตโพธิามุนิสกานัง <c oughs> นี่โลุทายีแกเล่นอะย่างแกเล่นเรื่อยๆนะดีไม่ดีบางครั้ง ธรรมะที่ภาษาที่บทตรก็ว่าโมกลาเคยเทศเวลาท่านไม่อยู่แกก็ไปนั่งไกลๆใครมาเขานึกว่าโมกขลาภาษาที่บุตรสเนี่มนเทศขึ้นเทศแล้วเทศไม่ได้นี่นลาโลทายีเป็นมาท่านโลทายีเนี่ยโลเลแบบนี้จนทั้งบรรดาพระสมนั้จแต่ว่านาที่สุดแล้วก็ทําไมพระพุทธเจ้าไว้ว่าอยู่กับพระพุทธเจ้าด้วยนะคนที่อยู่พระเจ้าถือว่าดีทุกคนไม่ได้แต่ว่ากลายดี ตอนปลายพอรกรมดีเต็มมัตราหมายความโลเลก็หายไปเป็นพระาราหันเ <c oughs> แ็นนานหน่อยนะพระพุทธเจ้าทรงทราบเ <c oughs> มื่อเมื่อท่านโลรุทายยโลเลแบบนี้พระสงฆ์ก็เกิดความสงสัยเข้าไปถามองค์สมเดม็จพระจอมไตรว่าพันเตพระกวาแค่ตองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าผูเจริญพระพุทธเจ้าค่ะ อยากจะทราบว่าทําไมโลลุทายีนี่มันสมชื่อสมศักดิ์สรีจริงๆโลเลจริงๆนงะออยน,นี้ยังใกล้ๆพระพุทธเจ้าบอกว่าโลลุทายีไม่ใช่โลเลในชาตินี้าติก่อนแกก็โลเลรอชายก่อนมาเลยนะแต่บาปท,ที่ทําให้โลลุทายีโลเลนี่พระพุทธเจ,จ้าไม่ได้จัดก็ไม่ขอบอกถ้าขึ้นบอกเกินพระตรวีดก็ไม่เอา <c oughs> ฉันบอกในชาตก่อนโลุทายีเนี่ยเคยเกิดเป็นพ่อฉันไม่ใช่ก้อยนะพ่อพระโพธิสัตว์เชื่อนะโอ้โหที่ไหนเห็นไหมขนาดโลเลนี่ว่างๆใครชวนเป็น,นม์นอะไรแต่งงานบ้านดิฮะกุศลารรทำมากุศลาจ่ามัญญาสลบเลยแต่คนไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ใ้กุศลานี่ใครเก็รู้เลยคนตายใช่ไหมโสดกันท่านก็เลยบอกว่าในสมัยชายก่อนโลสทายีนี่เป็นพ่อตถาคตตถาคตก็เป็นหมาเล็กของพระราชาชื่ออะไรจําไม่ได้แล้วนะก็เป็นคนพูดแบบนี้เสมอเป,ป็นปกติวันหนึ่งปรากระพวัวมีสองตัววัวมันตายซะตัวหนึ่งก็มันก็ขาดไป ถ้าต้องการให้ลูกชายลูกชายเป็นที่โปรดปรานขางพราชานุลาเล็กที่ระราชารักมากเ <c oughs> พราะฉลายคล่องแคล่วทุกอย่างพอ <c oughs> สมุทั์ลูกชายเอ้ยบางบ้างแล้วก็ไปขอโคให้พ่อสักตัวนะเขาจะระราชาท่านสมทัตก็บอกว่าถ้า,ถากับผมจะขอเองยังไม่สมควรคนรับมันจะไม่ไม่ควรเกินไปท่านที่ดีคุณพ่อไปขอเองก็แล้วกัน <c oughs> ถ้าสมมติทักก็รู้เราพ่อทงตัวไปยังไงใช่ไหมจึงพาเข้าไปในป่าชาให้ผูกต้นหญ้าสมมติว่านี่เป็นพระราชานั่งตรงนี้นะกล,นนนกลุ่มนี้เป็นเป็นหมาอุปราชกลุ่มนี้เป็นเสนาวดีคยรนรแล้วพ่อไปนั่งตรงนี้ซ้อมอยู่ตั้งสามเดือนแล้วก็ซ้อมคำพูดเลยนะ เวลาเข้าไปพ่อทศราชาถามว่าลุงเข้า,ามา,าทำไมพ่อบอกว่าเวลานี้โคผมมีสองตัวมันตายสักตัวหนึ่งขอจับราชาหนึ่งตัวครับเอาแค่นี้นะสามเดือนนะแค่นี้นะสามเดือนน้นคล่องดีแล้วไปซ้อมกันทุกวันใช่ไหมพอได้เวลาถึงเวลาจะไปก็บอกอท่านสมมทัยก็บอกว่าพ่อไปทีหลังนะครับผมนีไปก่อนไปพร้อมกันไม่ดีเมื่อผมเข้าไปแล้วก็พ่อก็ตามไปทีหลัง ก็ไปก็ไปไปตามนั้นตอนเช้าผมมาสมมทัศน์ไปแล้วท่านพ่อตามไปก็ไปนั่งในที่ที่เขาสมมติอะสมมติเหมือนความจริงใช่ไหมสมมทัศน์ปูผ้าไว้ให้ก็นั่งบนผ้าพอถึงเวลาชายก็ทราบว่าเป็นพ่อสมมทัศน์เป็นว่าได้อกที่รักมากเนี่ยถึงี่พ่อก็ไม่เป็นไรกันเองถือเป็นกันเองถามคนลุงมาทัศอะไรเนื่ยคณลุงลุงกับกับทูนได้ทรงทราบ ตามตามความเป็นจริงว่าขอละเราขอขอขอถวายพระพรเวลานี้โคข้าพระเจ้ามีสองตัวมันตายไปได้หนึ่งตัวขออีกตัวหนึ่งขอถวายพระองค์ไปด้วเป็นไงแจ๋งไหมเมื่อมันตายได้หนึ่งตัวอีกตัวขอถวายเลยได้ซ้อมสามเดือนนึง มันเป็นไปได้เวลอาจารย์ก็สงสาบความเป็นจริงถามว่าคันน้ถามสมุทธันสมุทธัสที่บ้านเธอนั้นมีโคมากหรือท่านสมุทธก็เลยตอบว่าท้าบลงสมพระราชไทยก็มีมากไปเยอะค่ะแกตัวหลุดไม่ด้องใช้ก็แย่เลาอาจารย์ชอบอกชอบใจเลยห้าสิบหกตัวมันมีมากนี่คนที่โลเลเนี่ยบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ทีนี้ใสไม่ดีมันติดมาจต่ชาติก่อนๆคนจะให้อภัยก็ถือว่าเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราดูแต่พระพุทธเจ้า <Okay. S 1> คนทั้งอย่างท่านโลหุทายีพระเจ้าไม่สงว่าเพราะอะไรไหมเมื่อ <c oughs> <c oughs> คนทุกคนที่เกิดมานี่ต้องมีความดี <c oughs> ถ้าไม่มีความดีมาเลยในชาติก่อนจะเกิดมาเป็นคนไม่ได้ <Okay. S 1> แต่ว่าในะช่วงจังหวะนั้นไอ้ความดีที่มีมีอยู่นะ่ะมันยังไม่ให้ผล ผลความชั่วเข้ามาสนองก่อนเขากลายเป็นคนชั่วไปกินเหล้าเมายาโรเลไปทําเรื่องํำราใช่ไหมต่อมาเมื่อกดของกรมกรมชั่วสลายตัวความดีปรากฏก็สามารถจะมีมักมีมักมีผลอย่างคนธรรมดาไมมว่าจากจกาน,นะนจก,กลายเป็นรวยนะบางคนก็จากรวยกลายเป็นซวยกลายไปกลมาแบบนี้นะก็เ <c oughs> <c oughs> ป็นหน้าบ้านพวกเรานี่ก็เหมนกันญาติโยมบริษัท พยายามใช้อภัยทานให้มากอย่าเชื่อจงอย่าคิดว่าฟังวันนี้แล้วพวกนี้ปฏิบัติได้เลยมันยังไม่ได้หรอกต้องพยายามใช้มันจะกลับออวนกลับอยู่เสมอแ้้าคิดว่าจะไม่โกรธมันจะโกรธนี่เป็นของธรรมดา <c oughs> ถ้ามีอภัยทานมากๆเวลาพูดก็ไม่ต้องเป็นแค่อินเดียใจไม่ร้อนใจมันเย็น เยบไม้รู้ใจใจเดีไหมัน้าไรขึ้นกกกกะเนี่ยคนคนที่ใจเราร้อนได้ขาดอภัพยาานนะนี่พวกนี้ตังค์พ่อลราห้าแสนนี่เบาลงเออถ้าเรามีอภัยาานพยายามฝึกว่าคิดว่าความดีและความชั่วไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของเขาเขาพูดชั่วความชั่วอยู่กับเขา เขาทําชั่วความชั่วอยู่กับเขา <c oughs> ถ้ามันจะถึงตัวเราเราก็หลบย่ามาสัมผัสกันพยายามสัมผัสนะถ้าเราไปไหวก็รอตุกตาไปชักดินไปเลยหมดเรื่องาวาไปห้ามพูดนะอ,อย่างเอออย่างฉันเนี่ยมืก่อนบวชก็แบบเนี้ยก <c oughs> ็ไม่ใช่เมื่อก่อนบวชไม่ใช่ใหาภยทานะอดอดทนมัง่งทนอดมั่งนะ ถ้าใครก็พูดเขาว่าเขาด่าเขาเท้าถ่ายไปชอบใจก็ยิ้มยิ้มไอ้ยิ้มนี่เป็นปกติเขาด่านี่ยิ้มได้นะยิ้มเป็นปกติหัดยิ้มให้จินชินแต่ว่าถ้าไม่ชอบใจมากๆจะทนไม่ไหวก็ลุกหนีไปแต่หนีแล้วอย่าตามนะถ้าตามแล้วไม่ได้ดินหรอกปังเดียวตีโป้งเดียวฟุบทุกทีมันก็สามลายเรียบไปนี้เลยนี่ครับตีทีเดียวฟุบเลยไม่ดิน เมื่อก่อนไดเป็นยี่นะลม,มาเดี๋ยวนี้มันเป็นยี่ได้แปลกเหมือนกันนะเมื่อก่อนได้ไม่ใช่คนดุแต่ไม่ชอบคนรวนและไม่กินเหล้าไม่สุบรี่เห็นไหมไม่เที่ยวกลางคืนแต่พอค่ำค่ำก็ไปนัคืนเร่อี้ยิ่ยอมบอกค่ำแล้วเอ้ยเลกเกยไมไปไหนเลยต่อไปครับ ถ้าไม่บอกกลางคืนท claro, ่านบอกค่ำคํำเออเราไปเที่ยวไม่ไปเที่ยวไหนไปบ้านอาบางบ้านยาบังบ้านญาติผู้ใหญ่ไปคุยกับท่านช่วนใหญ่ไม่เคยไปหาญาย่าชอบสอนไม่นิทานเห็นไหม่าชอบสอนไม่นิทานนะปู่เคยไปรับเขาเคยเข้าสงครามสงรามขาเงี่ยวอ่ะท่านชอบคุยเรื่องนี้ฟังเขาชอบฟังกลับมาบางทีก็มีประโยชน์บางทีพอกลับมากระโม่จะเข้าบ้าน ขโมยเียตรงนั้นแหละพอกลับาามาถึงพอดีกับขโมยวันหนึ่งขอขโมยสองคนกำลับบงจะตัดรั้วความจริงก็ไม่ตั้งอกตั้งใจไม่ทําอะไรมากนิ้วก็ดิกไปน,นิดเดียวเสียขโมยตายได้แ <c oughs> ม่พระจากแปลจริงนะนิ้วเนี่ยนิ้ววาเนี่ยกระดิกนิกๆ <c oughs> มันกระตุกมันกระตุกอ่ะขโมยก็ตกใจนิ้วก็ตุกเลย ตุ้งตุ้งแ่แก่ไปแล้วเช้ายายย่าถามว่าใครยิงกระโมยบอกผมครับเพราะย่าสอนมาแล้วอย่าทำบาปบอกผมไม่ทําทบาปครับของสารกระโมยมันถามทำไมขบวนมาอดครับมันหิวถ้าทื้นไม่ทําอย่างนี้มันก็หิวต่อไปนี้ต่อไปไม่หิวมันไม่บน่นเลยแบายใจพูดแล้วต้องรีบโดดตัวสนญ่าปี ก็รวมความพยายามให้อภัยทานคิดให้อภัยไปเสมอนะว่าคนดีเนี่ยคนทุกคนอยากจะดีคนทุกคนที่เกิดมาแล้วทั้งหมดเคยมีศีลเคยมีกำหนดสิบทุกคนที่นั่งอยู่นี่ก็ดีที่ไม่นั่งอยู่นี่ดีอยู่ที่บ้านจะเป็นคนชาติไหนศาส,ะส,ะสะนาไหนก็ตามเขาต้องเคยมีศีลมาก่อนจะเกิดมีรูปร่างหน้าตาเป็นคนได้ะนปรนการที่สองทุกคนต้องเคยมีทานบรารมี ถ้าไม่มีทานบารมีจะมีทรัพย์สินแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เลยผ <c oughs> ้านุ่งอยไว่มีใช่ไหมนี่กําลังของทานไม่เสมอกันเพราะกาเขตของทานกานให้ทานเนี่ยถ้าคนฉลาดลงทุนน้อยแต่ก็ได้ผลมากถ้าไม่ฉลาดได้ลงตงลงทุนมากไล้ลงทุนมากเม,มีนี่ส่งน้อยเป็นต้นเป็น <c oughs> ด้านปัญญาปัญญาคนคนุคนคนคนออกคุณอบรมมาแล้วแต่ว่าทําไมจริงเร็ว ว่าทุกชาติที่เราเกิดมาเราต้องทำบาปบุญก็ทำบาปก็ทำเวลาที่บาปให้ผลมันก็โง่ทุกอย่างเห็นจากดีเป็นชั่วชั่วเป็นดีที่เวลาที่บาปให้ผลเราต้องให้อภัยเขานึกถึงตัวเราเขาเียๆเหมือนกันว่าเราบางครั้งเราก็โมโหโทโสเชียบ้านในการที่โมโหโทโสเชียบ้านเนี่ยมันตัวบาปจำไว้นะโมโหเนี่ยบอกว่าแล้วก็ถ่ายพวิดีโอีิตั้งกล้องอวิดีโอไว เรามโหตั้งแล้วเรามาถ่ายเราท่าไหนมั่งเขาเริ่มโมโหเริ่มมาฉายดูนี่สวยไหมเขียงพูดกันเหมือนกันดีมันเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องในโมโหเนี่ยโมโมโหคือโมหะตนหลงมาจากบาปนี่ความจริงคนทุกคนก็ต้องมีบาปแล้วก็ต้องคิดว่าบาปไม่ผลเขาตลอดไปสักวันหนึ่งข้าหน้าความดีของเขาต้องมีที่มีอยู่ต้องให้ผลแล้วให้อภไปเสีย จิตเราก็ไปสุขพยายามให้อาภายัยไปเขาด่าเดียเด๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โกรธต่อไปวันนุ่งขึ้นจิตเป็นคลายตัวคิดก็คิดว่าการต่อกรทั้หมดการที่คนที่ด่าเราไม่มีเราให้อาภายัยด่าแล,ล้วก็แล้วกันไปค่อยๆทําอย่างนี้ไม่ช้าอารมณ์ก็ชินคาว่าชินคือชานตอนนี้วันที่สอนกรรมฐา,านการมาพูดเรื่องอาภัยทานมันเป็นเป็นเอาฐานก่อไหน ก็ต้องตอบว่าเป็นกองศีลานุสติกรรมฐา,านอภัยทานนี่นะเป็นทานสูงสุดในพุทธศาสนาเนื่องขอบันดาญาติโยมพุทธไวสัตย์หลายโดยจนหน้าในเวลาสองนาทีตั้งแต่บัดนี้ไปตั้งใจคิดให้อภัยทานไม่เป็นปกติจิตค่อยๆเยือกเย็นมันแพ้บ้างชนะบ้างชนะบ้างแพ้บ้างไม่ไปนไรไม่ช้าแล้วก็ชนะเป็นที่สุด ถ้าชนะถึงที่สุดมรไยท่านได้ครึ่งหนึ่งของอนาคามีอะตอนนี้ไปขาไดาย,าย่าโยมบริษัททุกท่านตั้งใจสมาทานชิ้นสมาทานเนกรรมฐาน